สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของอาหารที่ใช้เลี้ยงสสในการประชุมสภาเนี่ยนะครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวบอกว่าชูทางออก3ทางหมอทศพรแนะแก้ปมอาหารสสเหลือ เนื้อหาใจความนะครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 20 กันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ การประชุมมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม โดยมีการเปิดให้สมาชิกได้หารือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่ง นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สสแพร่พรรคเพื่อไทย ได้หารือที่ประชุมถึงปัญหาการเลี้ยงอาหารสสแล้วเหลือเนื่องจากสสเนี่ยกินกันไม่หมด นายแพทย์ทศพรบอกว่า ท่านประธานที่เคารพครับท่านทราบหรือไม่ครับว่าโลกนี้เนี่ยมันมีขยะอาหารหรือว่าอาหารที่ต้องเป็นขยะไปเนี่ยปีละ 1,300 ล้านตันนะครับ เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะครับตกปีละประมาณ17ล้านตันด้วยกัน คนไทยเราแต่ละคนจะสร้างขยะคนละ254กิโลกรัมในเวลา1ปี แล้วก็สร้างเศษอาหารที่สภาก็นับไม่ถ้วนนะครับวันที่มีการประชุมสภาแล้วคนเหลือน้อยที่สุดสสเนี่ยเหลือไม่ถึง30คนทำให้มีอาหารเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ผมขอเสนออย่างนี้นะครับประการที่1ให้เลี้ยงอาหารต่อไปแต่งดมื้อเย็น ประการที่2ให้สสกับสวจ่ายเงินกันเองครับ โดยมีการสั่งอาหาร ล่วงหน้า1หรือ2สัปดาห์จะได้รู้ว่าใครจะรับประทานอะไรหรือใครจะไม่รับประทานอะไร หรือว่าข้อ3ครับยกเลิกการเลี้ยงอาหารสสกับสวแล้วก็เอางบประมาณส่วนนี้เนี่ย ซึ่งมีอยู่นะครับ100ล้านบาทแต่ละปีแต่ละปีเอาไปเพิ่มเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนทั่วประเทศก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับท่านประธานครับ